รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ แล้วก็เป็นระบบนาฬิกานะครับ ตั้งปลุกตั้งปิดได้นะครับ ตั้ง sleep ตั้งปลุก ตั้งเป็นนาฬิกาได้นะครับ สถานะถ่านทุกอย่างติดปกตินะครับ เป็นนาฬิกาในตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ ยกกล่องนะครับ กล่องจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ แต่เป็นสินค้ามาใหม่นะยกกล่องตัวนี้ใช้ถ่าน 3 ก้อนนะครับถ่านไฟฉายบ้านเรานะครับถ่านเบอร์ดีนะครับ เป็นยี่ห้อ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Audio Com นะครับ โมเดล R A D นะครับ F 6 3 0 Z นะครับ มีหูหิ้วนะครับ หูหิ้วพับเก็บได้นะเริ่มต้นก็ใส่ถ่าน 3 ก้อนนะครับถ่านหาซื้อได้ทั่วไปเลยถ่ายไฟฉายบ้านเรานะครับเสาวิทยุไม่หักไม่งอเครื่องสภาพสวย หูหิ้วพับเก็บได้นะครับ กางได้พับเก็บได้นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับใส่ถ่านด้านหลังนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ volume volume คือตรงนี้ เป็นระบบดิจิตอลหมดนะครับ ด้านข้างจะมีช่องเสียบไฟ DC อันนี้ไม่มีให้นะครับ ในในในจะมีแค่กล่องกับตัวเครื่องมาให้ แล้วก็ถ่านก็ไม่มีนะถ่านต้องไปซื้อเอานะครับ แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังเสียบว่าปกตินะครับใช้งานได้ปกติหมดเลย volume นี้ตัวนี้
แล้วต้องมีเพลงของเราแน่นอนใช่ไหม
volume นี้ตัวนี้
อืมอืม
จูนคลื่นตรงนี้ พวกนี้เป็น mem คลื่นแล้วก็ล็อก
หลาย ๆ ท่านด้วยค่ะ
นะครับ
แต่ว่า
เนี่ยอย่างหาคลื่นนะครับ
ทางค่ายเขาบอกว่าให้อุบแขกรับเชิญ
กดมันจะ auto detect คลื่นนะครับ หาคลื่นง่ายมาก
ทราบแล้วแหละว่าไม่จริงไม่ใช่ แต่ถ้าเราไม่ได้ลบทิ้งเนี่ย
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
อาจจะมีโอกาสที่จะ
ถึง 108เมกะเฮิรตซ์นะ เดี๋ยวไล่ให้นะครับนะฮะ95 96 97 นะฮะ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ จะเจอคลื่นมันจะหยุดเองนะครับ
เจนเพื่อให้มันเคลียร์ทุกอย่างด้วยไหมคะสำหรับส
นะกดปิดจะเป็นนาฬิกานะครับ ส่วนเปลี่ยนเป็น AM เดี๋ยวหาเดี๋ยวอันนี้เมมคลื่นตรงนี้
นะฮะมันอยู่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องการคำตอบว่าอย่างเช่น คุณบอก
เดี๋ยวผมลองหา AM นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ว่าไอ้ตอนคนขายที่ดินขายห้าร้อยกว่าล้านอ่าอย่างเงี้ยฮะ
Memo Demo
คือคือคำตอบว่าไอ้ไอ้เงินสดเนี้ไม่เห็น ในตลาดนะครับ เหมาะสมแก่ราคา
นะฮะ AM นะครับ AM กดเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวตั้งนาฬิกา AM ฟังก์ชันทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงตรงนี้นะฮะ
คุณใช้วิธีไหนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ FM AM ก็รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เนี่ย AM กดค้างไว้จะเป็น AM จะเป็นหมวด
เป็นเรื่องที่ต้องต้องมีคำตอบอะ
manual อยู่ตรงนี้นะ นี่ฮะกดค้างไว้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ขออนุญาตซูมนะ
กว้างๆไป
อาจจะต้องมีแบบเหมือน
ครับครับ
เหมือนเป็นอะไรที่มัน
กดค้างไว้จะเป็น
ต้อง
ชัดเจน
AM
มีหลักฐานมาแสดง
หลักฐาน
นะครับ แล้วก็จูนขึ้นก็ตรงนี้เหมือนกัน
เดียวกันไหมฮะ
นะครับ
หมายความว่าสวบางส่วนอะอย่างท่านเสรี
ส่วนตั้งนาฬิกา ปิดเครื่องนะครับตั้งนาฬิกาปุ่มนี้นะฮะเลือกตั้งได้นะครับ ส่วนตั้ง sleep นะครับ ตั้ง sleep ให้กดปุ่มเปิดค้างไว้ มันจะเป็นรูปคนนอนตั้งได้ 100 นาที มันจะปิดเองนะครับ
ถ้าถูกไหม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าผมว่ามันถูก
เขาเลยไม่แคร์ไหมท่าน
ส่วนระบบตั้งปลุกก็จะอยู่ประมาณนี้ต้องลองไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็พวกเมมคลื่นต่างๆ เมมคลื่นเนี่ยใช้งานได้หมด เป็นระบบดิจิตอลหมดเลยนะครับ เสียงดีมากนะครับ
ว่าทีมเจรจาเพื่อไทยตอนนี้ก็พยายามที่จะเดิน
นั่นน่ะ
เดินสายหาเสียงหนุนจากสวขอเสียงเพิ่ม
อ่ะ
อืมก็ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ถ้าหากว่ามีเสียงที่สามารถจะ
ดูฟังก์ชัน
กึ่งหนึ่งเกิน
รวมกันหรือ
เครื่องก็จะประมาณ
กึ่งหนึ่ง
ลงคะแนนให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกขึ้นไปเนี่ย
นี้นะครับ
ค่ะ
นี่คือฟังก์ชัน
เนี่ยทั้งสองสภาเนี่ยนะ
ฟังก์ชันของเครื่องนะครับ
ท่านก็ผ่านไง
อืมงั้นต้องถามอืม
ใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไม่ได้เลยนะ
อ่า งั้นต้องถามจาก
ถูกไหมเราไม่ได้ตั้งหลักนะ เราก็ตั้งหลักว่าหนึ่งเราพูดถึงเหตุผลแล้วนะความรับผิดชอบของเราเราก็ให้
ครับ เรามีหลักการของเรา
ประชาชนให้สาธารณะอ่ามีเหตุมีผลแบบนี้
ครับ ครับ
เฮ้ยเสียงส่วนใหญ่บอกว่า
ปิดเครื่องก็กดรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ。